นี่เลยเป็นไงเข้าได้จริงๆเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับบุ๋มในช่อง Swiftie Craftmer กันเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมวู้ฮู้แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเว็บ GuShopTH กันเองนะคะนั่นก็คือ เว็บสำหรับขาย ID แท้ Minecraft นะคะ ราคาถูกแล้วก็เปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยนะคะโอเค วันนี้บุ๋มก็จะมาทำการซื้อให้ดูกันแล้วกันนะคะ ว่าจะได้จริงหรือเปล่านะคะ ราคา 50 บาท แล้วก็เปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยเนาะโอเคแล้วก็ไปซื้อกันเลยดีกว่านะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราโอนเงินกันเลยดีกว่านะนี่เลยนะคะ ก็จะบอกว่าเป็น ID แท้ UFA นะคะ เปลี่ยนได้ทุกอย่างยันลูกหลานเดี๋ยวก่อน มีสินค้าเหลืออยู่ 10 ชิ้นนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรารีบไปโอนเงินก่อนเลย เดี๋ยวสินค้าหมดก่อนนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นเว็บที่ค่อนข้างจะคุ้มค่านะคะ แล้วก็เขามีหน้าแฟนเพจด้วยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับแฟนเพจ มีปัญหาอะไรก็สามารถมาติดต่อแอดมินได้ที่เพจนี้เลยนะคะ นี่เลยโอเค เดี๋ยวบุ๋มขออนุญาตโอนเงินสักครู่แล้วกันนะคะนี่เลยนะคะ ก่อนจะกดโอนนะคะ ที่สำคัญเลยคือตรงนี้นะคะ เขาย้ำมากเลยก็คือ ให้กรอกข้อความว่า GuShopTH ด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวแบบยังไงอะ ไม่โอเคเลยเดี๋ยวเขาตรวจสอบไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่อีเมลของเราตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะพิมพ์อีเมลสักครู่นะ ก็เดี๋ยวใส่อีเมลเนาะ บุ๋มก็จะซื้ออีเมลของบุ๋มนี่แหละ เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเค แล้วก็เลขที่อ้างอิงนั่นเองนะคะ ก็จะมาจากสลิปของเรา เดี๋ยวบุ๋มจะขึ้นรูปให้ดูกันแล้วกันนะคะ ว่ามันคือตรงไหนเนาะ นี่เลย โอเค จากนั้นเราก็ใส่เลขที่อ้างอิงของเราลงไปนะคะ โอเค แล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะ ชึบ นี่ ฮะ แล้วก็ดำเนินการต่อค่ะ ปึ๊บ รอสักครู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย ก็คือการดำเนินการเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็คือเราซื้อเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเขาก็จะส่ง รหัสผ่านหรือว่าอะไรต่างๆ เข้าไปใน Gmail ของเรานะคะ ก็ไปรอรับได้เลยเนาะ โอเค เข้ามาใน Gmail แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลการสั่งซื้อ ID แท้ของเรานะคะ นี่เลย กดเข้าไปดู นี่นะคะ ก็เดี๋ยวตรงนี้บุ๋มขอเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงแล้วกันเนาะ โอเค ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลสินค้าที่ซื้อนะคะ ก็คืออีเมลกับรหัสผ่านนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี คำแนะนำในการซื้อสินค้านะคะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูก่อนเนาะ ชึบ โอเค
ก็ท่านใดที่อยากมีดีแท้
อันนี้สามารถเปลี่ยน Gmail เปลี่ยนอะไรได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวบุ๋มจะลองเข้าไปในเว็บ Minecraft แล้วก็ทำการเปลี่ยนอีเมลให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวบุ๋มจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะกันนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ก๊อปอีเมลของเราตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยตรงนี้ จึ๊บ แล้วก็ตามด้วย username นะคะ โอเค ปั๊บ แล้วก็ตามด้วย password นะคะ จึ๊บ แล้วก็ใส่ password ไปอ่ะโอเค จากนั้นนะคะนี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนอีเมลใหม่แล้วก็ทำการใส่อีเมลใหม่ของเราลงไปนะคะ โดยบุ๋มจะใช้ไปอีกอีเมลนึงแล้วกันเนาะโอเค ก็เข้าเป็นอีเมลนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวบุ๋มจะเอาอีเมลนี้นะคะ เป็นการเปลี่ยนเข้าไปเป็นอีเมลของช่องคู่นั่นเองนะคะ ก็ copy แล้วก็มาใส่ในตรงนี้นะคะ อีเมล วางลงไปจึ๊บนี่ แล้วก็ใส่รหัสผ่านค่ะ เอาเป็นรหัสผ่าน เฮ้ย นี่นะ ต้องใส่อีเมลอีกรอบสิ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่วันเดือนปีอะไรก็ว่ากันไป อ่ะ เดี๋ยวเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน ปึ๊บ อ้าวเยียจำไม่ได้อะดิ อ๋อ โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อะไรต่ออีก อันนี้มันไม่ให้มีข้างหน้านะคะ ก็ ทำการ delete เข้าไปข้างในด้วยนะคะ โอเค แล้วก็กดนี่นะคะ migrate account นะคะ ชึบ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการล็อกอินเข้าได้แล้วนั่นเองนี่เลยนะคะ ก็เป็นอีเมลของบุ๋มเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ทำการนี่เลย แล้วกดล็อกอินไปนะคะ นี่ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับMinecraft ของเราเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าใส่อีเมลของเราเข้าไปนะคะ ก็จำอีเมลของอันใหม่ละเข้าไป แล้วก็ใส่ตามด้วยรหัสผ่านแค่นั้นละค่ะ หรือว่าใครอยากจะมาเปลี่ยนรหัสผ่านอีกนะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะที่setting นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนที่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ โอเคไหม ก็เปลี่ยนอีเมลตรงนี้ได้ เปลี่ยน password ตรงนี้นะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขอต่อท้ายนิดนึงแล้วกันนะคะ บุ๋มยังไม่ได้ลองเล่น Minecraft ให้ดูเลยเนาะว่ามันเข้าได้จริงๆหรือเปล่า เราก็ไปเข้านี่เลยค่ะ เกม Minecraft ของเรา แล้วก็ใส่อีเมลของเราไปนะคะ อีเมลแป๊บนึงนะ ขอไปดู My Account สักครู่ ลืมนะคะ ลืม โอเค Profile Name อันนี้เดี๋ยวเข้าไปแบบ setting อ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยว log out อันเดิมออกก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยว log out ก่อน แล้วก็ใส่อีเมลหรือว่าใส่ username ไปนะคะ บุ๋มก็จะขอใส่เป็นอีเมลไปแล้วกันเนาะ ป้าบ แล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านนะคะ อุ้ย รหัสผ่านยังเป็นตัวเดิมอยู่นะ บุ๋มยังไม่ได้เปลี่ยนไง โอเค ก็เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนรหัสผ่านทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะ ชึบ โอเค แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ เข้าได้นะคะ ก็จะเป็น เดี๋ยวดู ขอดู skin นิดนึง skin เป็นตัวอะไรเนี่ย เป็นตัวสตีฟธรรมดานะคะ นี่เลย แล้วก็เขาบอกว่าเข้าได้ทุกเซิร์ฟนะคะ ไม่โดนแบน เดี๋ยวบุ๋มจะลองเข้า Hypixel ให้ดูแล้วกันนะคะ มาในเกม Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะลองเข้า Hypixel ให้ดูแล้วกันเนาะ แล้วก็มาเลื่อนหา Hypixel เลยนะคะ นี่เลย เป็น ยังไงอะเป็นเซิร์ฟที่แบบว่าสำหรับ ID แท้เท่านั้นนะคะ ไปดูดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่า นี่นะคะ เข้ามาแล้ว โอ้โห Hypixel ค่ะ นี่เลย โอ้โห lag นิดๆ ลง shader ไปไง แล้วก็ลง mod มาเยอะนิดนึง <laughs> โอเค เข้าได้แน่นอนนะคะ นี่ยืนยันได้นะคะ เป็นไง เป็นตัวสตีฟซะด้วย แล้วก็ไหนดูตัวนิดนึง บุ๋มชื่อว่าอะไรวะเนี่ย โมอะไรเนี่ย โมสวีทอะไรนี่แหละ แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อได้นะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลังแล้วกันเนาะ โอเคนะคะ นี่เลยเป็นไง เข้าได้จริงๆเนาะสำหรับใครที่สนใจ ID ราคาถูกก็จัดไปได้เลยนะคะสำหรับ เว็บ Gu Shop นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ฝากร้าน GuShopTH ไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่สนใจ ID แท้ Minecraft ราคาถูกนะคะสำหรับคนที่แบบไม่มีงบซื้อมือหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาซื้อที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ นี่เลย ราคาแค่ 50 บาทนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้อง ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ